ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะแต่ว่าผมไม่ได้มาเล่นนะครับผมนะในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าเพจของ ROV เลยนะครับผมนะก็เป็นเพจแท้แน่นอนนะครับผมนะฮะก็ทาง ROV นะครับเนี่ยได้ทำการประกาศนะครับผมนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมนะก็คือประกาศจากทีมงานนะครับผมนะฮะก็ระบบที่ใช้ผูกบัญชีเกม Garena เข้ากับบัญชี Facebook จะถูกปิดตัวลงในวันที่สิบสองมีนาคมนะครับผมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมนะเป็นเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับผมนะฮะก็คือเอาง่ายๆคือแบบเอ่อเอาเอ่ออันนี้เขาทำชื่อสีแป๊บนึงผมอัดคลิปก่อน เอ่อผมรับทำชื่อสีนะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมนะเอ่อปิดเสียงปิด เอ่อแป๊บนึงนะ อ๋อเฮียปิด อ๋อนี่ไงแป๊บนึงอะอัดคลิปแป๊บนึง โอเคนะครับนะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าถึงไหนละโอเคอ่าก็เริ่มใหม่เลยก็แล้วกันนะครับผมนะผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือ เอ่อใครที่แบบใช้ Facebook นะครับนะเชื่อมเข้ากับ Garena หรือว่า Garena เชื่อมกับ Facebook อะไรอย่างนี้นะครับนะซึ่ง ทาง ROV เขาจะทำการยกเลิกไปแล้วนะครับเขาจะทำการยกเลิกนะแต่ว่ายังยังนะครับนะก็คือแบบจะยกเลิกในวันที่สิบสองนะครับผมนะก็เนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าผูกบัญชีไว้แล้วก็คือจะไม่มีปัญหานะครับผมนะสำหรับใครที่แบบจะสมัครใหม่หรือว่า แล้วแล้วก็ถ้าเราจะไปผูกเงี้ยก็คือจะไม่ได้นะครับผมนะก็ใครที่แบบยังไม่ได้ผูกนะผมแนะนำให้แบบรีบไปผูกกันก่อนเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เขาจะกันปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะครับที่แบบว่าเรา ผมเคยโดนนะครับที่แบบโดนแฮ็กนะครับผมเป็นอ่า ไอ ดี Garena นะครับผมนะแล้วผมโดนแฮ็ก ไอ ดี Garena ไปแล้วก็โจรมันไปแบบ เชื่อมบัญชี Facebook อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็เลยแบบ มีปัญหากันตรงนี้แหละนะครับผมก็เลยแบบว่าเกมเขาน่าจะแบบเล็งเห็นนะครับน่าแบบมีปัญหากันเยอะเอาง่ายๆเขาก็เลยยกเลิกแม่งเลยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าเราสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนะก็คือแบบถ้าเชื่อมต่อเฟซไปแล้วนะครับหรือว่าผูกบัญชีกับเฟซไปแล้วเราไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผมนะคือแบบเรื่องมันต้องแบบไปไกลมากนะครับผมนะต้องแบบทำไปติดต่อที่แบบเอ่อ Facebook เลยนะฮะคือแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ Garena แล้วนะครับผมนะหรือว่า ROV แล้วอันนี้สำหรับใครที่แบบเคยเชื่อมเฟซไว้แล้วอยากจะยกเลิกเฟซนะครับผมผมบอกเลยว่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ง่ายนะครับผมนะก็คือเชื่อมแล้วเชื่อมเลยนั่นแหละนะครับผมนะหรือไม่ก็แบบบล็อกเฟซให้แบบเป็นเฟซตายไปเลยนะครับผมนะเออแบบเฟซแบบปิดใช้งานอย่างนั้นจะดีกว่านะครับผมนะตอนที่ผมแบบโดนแฮ็กก็ใช้วิธีนั้นแหละนะครับนะคือแบบว่าใช้วิธีการลุม report นะครับให้แบบเฟซมันบินไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยก็สำหรับใครที่แบบผูกบัญชีไปแล้วนะครับผมนะก็ไม่มีปัญหานะครับผมนะอันนี้ก็แค่ทีมงานเขาน่าจะแบบมาแก้ปัญหาตรงที่แบบ เจอแบบโดนแฮ็กรหัสแล้วก็เอารหัสไปเชื่อมเฟซเยอะเฉยๆนะครับน่าจะมีคนไปร้องทุกข์เยอะนะฮะอันนี้โอเคนะอันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นการแบบผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเข้าไทยด้วยหรือเปล่านะครับผมนี้อันนี้อยู่ในเซิร์ฟ beta ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะก็จะมีการแบบผูกเบอร์ ติด ไอ ดี ไว้แล้วนะครับผมนะเห็นปะ นี่เห็นปะเราสามารถแบบเข้ามาแก้ไขได้นะผูกเบอร์อะไรได้นะครับเห็นปะเนี่ย เนี่ยเห็นว่ายืนยันอะไรได้นะ เออน่าจะเป็นแบบ เบอร์เดียวนะครับผมนะเออน่าจะได้แค่เบอร์เดียว ไอ ดี และเบอร์อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้แต่ผมยังไม่ยังไม่ขอใช้เขาเลยยังไม่ขอผูกกันแล้วกันเก็บไว้แบบผูกเซิร์ฟไทยนะถ้ามันแบบเข้ามาจริงๆนะดูดิ เออ เนี่ยป่ะแล้วก็ผูกอีเมลนะครับผมนะก็เอาไว้แบบใช้สำหรับกู้ อะไรประมาณนี้นะครับนะกู้รหัสอะไรอย่างนี้นะผมว่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะแต่ตอนที่เราสมัคร Garena มันก็ต้องให้เราผูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าแบบ อีเมลเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเผิกแล้วเราก็มาผูกในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมโอ้ยคือแบบที่โคตรหนาแน่นนะผมบอกว่าเลย <laughs> คือจะแฮกทีหนึ่งนี่ลำบากแล้วคือมันค่อนข้างที่จะดีนะถ้าแบบเอามาจริงๆนะครับผมนะเห็นปะ คือแบบ Garena เราก็ผูกในเกมแล้วก็ผูกอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะแบบลำบากนะถ้าจะโดนแฮกนะอันนี้ อ่านี่นี่ไงเขาก็ได้บอกนะระบบจะถูกปิดเอ่อเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนำระบบไปใช้ในทางที่ผิดนะครับผมนะเพื่อหาผลประโยชน์สูงสุดของผู้เล่นนะเอ้ยเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เล่นเนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับนะกรณีนั้นที่ผมเคยโดนก็คือแบบเชี่ยคือแบบว่าใครใครที่แบบยังไม่ได้ผูกนะก็ไปผูกเลยนะครับผมนะแบบพวกเฟซ Garena หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมนะอันนี้ ถ้าโดนแฮ็กไปแล้วแล้วโดนเอาเอาไปผูกผมบอกเลยว่าแก้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องแบบ ระวังกันด้วยนะครับผมนะเพราะผมเคยโดนละอันนี้ โอเคเรามาอ่านคำถามที่พบบ่อยกันดีกว่านะครับผมนะฮะก็เนี่ย คนที่ อะไรคนที่เคยผูกบัญชีไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนจะมีผลอะไรไหมต้องทำอะไรหรือเปล่านะครับผมนะก็ทาง Garena เขาได้ตอบนะครับผมนะก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถ้าผูกบัญชีไว้แล้วนะครับผมนะก็คือใช้งานได้ตามปกติไม่มีผลกระทบในการเล่นเกมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมนะ ไอ ดี ใหม่ที่ไม่เคยผูกจะผูก Facebook ไม่ได้แล้วใช่ไหมนะใช่ครับผมนะทาง Garena เขาได้ตอบใช่เห็นปะเออก็คือเอาง่ายๆคือถ้าหลังจากวันที่สิบสามไปนะครับสิบสามมีนาคมเนี่ยคือแบบว่า ไอ ดี ใหม่ที่แบบสมัคร Garena มาจะไม่สามารถเชื่อม Facebook ได้แล้วนะครับผมนะอันนี้เออก็คือยกเลิกนั่นแหละ ปกติล็อกอิน Garena จะมีผลอะไรไหมไม่มีครับผมนะก็คือแบบว่าก็มีการล็อกอิน Garena ตามปกติเห็นปะเขาก็ตอบไม่มีผลนะอันนี้ที่ถูก ไอไอ ไอ ดี ที่ผูก Facebook จะโดนลบหรือเปล่าไม่โดนนะครับผมนะฮะเขาได้บอกเขาได้บอกนะใช้งานได้ตามปกติ ถ้าย้ายเครื่องแล้วจะยังล็อกอินได้ไหมนะครับผมนะก็เขาก็ตอบมาว่าล็อกอินได้ตามปกติครับผมก็คือเอาง่ายๆก็คือแบบได้ทุกอย่างปกติถ้าเคยผูกไว้แล้วนะครับผมนะอันนี้แต่แค่แบบเขาจะทำการยกเลิกหลังวันที่สิบสองแค่นั้นเองนะครับผมนะไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะเขาคงไม่ต้อง ห่วงนะครับเรื่องนี้ สำหรับใครที่บอกยังไม่ได้ผูกผมก็แนะนำให้รีบไปผูกนะเผื่อมันมีกรณีเออเขาเรียกปัญหาอะไรมันจะได้แบบ เออกันไว้อะผมว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมอันนี้ ถ้าเราเอาออกจากเครื่องแล้วต้องทำยังไงก็ล็อกอินได้ตามปกตินะครับผมนะเนี่ยมันมีคนถามจริงๆเหรอวะอันนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ผูกบัญชี ไอ ดี จะโดนแบนไหม ไอ้จะโดนลบไหมไม่โดนนะครับผมนะเนี่ยเขาบอกไม่โดน ไม่ว่าจะผูกหรือไม่ผูกใช้ได้ตามปกติเห็นปะเกมจะไปไหน <laughs> มีคนถามด้วยเกมจะไปไหน ไม่ได้ไปไหนนะเปิดใช้งานตามปกตินะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆให้ฟังเลยนะครับผมนะก็คือ ใช้ได้ตามปกตินะครับผมนะสำหรับใครที่แบบผูกบัญชีไว้แล้วนะฮะแต่ว่าหลังวันที่สิบสามมีนาเป็นต้นไปนะครับผมนะ ไอ ดี ใหม่จะไม่สามารถผูกกับ Facebook ได้นะครับผมนะหรือไม่ก็ Facebook จะไม่สามารถผูกกับ Garena ได้นะครับผมนะก็คือแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับผมถ้าที่ผมเข้าใจนะอันนี้ เออแต่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมนะถ้าที่ผมอ่านอ่านดู โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ผูกก็ไปผูกซะนะครับผมนะ ไอ ดี โดนแฮ็กไปแล้วโดนเอาไปเชื่อมผมบอกเลยว่าลำบากนะครับผมนะอันนี้ เห็นปะ เนี่ยเอ้ยแต่ว่าดูดิเซิร์ฟ beta เขาแบบมีให้ยืนยันอย่างเงี้ยเห็นปะเชื่อมต่ออีเมลเพื่อรับข่าวสารเพิ่มเติมดูดิ เนี่ยเชื่อมต่อ หมายเลขของคุณเพื่อรับทราบและข้อตกลงยินยอมโอ้โหนี่เอาจริง ที่มันมันมีล็อกอินเบอร์ในในเครื่องด้วยเหรอในเกมด้วยเหรอถึงว่าแบบ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแม่งตามตัวง่ายมากเลยนะเอาจริงว่า <laughs> เออถ้าแบบผูกเบอร์ในเกมอะแบบสมมติว่ามึงแอบเล่นโปใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมนะคือแบบ ก็เขาเรียกอะไรโหอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันถ้ามันอัปเดตมามันจะ เขาเรียกอะไรนะ บังคับให้เราแบบผูกเบอร์ไว้กับเกมเลยหรือเปล่านะครับถ้ามันบังคับผมมองว่ามันก็โอเคนะเออมันจะได้แบบว่า ไอ ดี ละหนึ่งเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้มีปัญหาหมดปัญหาพวกอ่าแฮ็กอะไรพวกนี้นะครับโดนแบนปุ๊บมันไม่สามารถได้สมัคร ไอ ดี ใหม่มาอันนี้ได้นะเพราะว่ามันใช้เบอร์เดิมอะ get ปะเออถ้าจะสมัคร ไอ ดี ใหม่ก็ต้องแบบเอา ไอซื้อเบอร์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้บายผม